ครับผม เรียบร้อยไปหนึ่งบั้งนะ ขึ้นหรือเปล่าขึ้นหรือเปล่าลุ้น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  ครับผมก็ไม่ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะบั้งไฟ เอา น่าจะหลุดนะ หางไปที่หนึ่งหัวไปที่หนึ่งแล้วผม เอาเรียบร้อย ไม่รู้หายไปทางอ่ายังบอกอ่ามันมันน่าจะระเบิดนะแต่บ้างยังยังอยู่ไว้อยู่นะผม ตกใจหมดนะเสียงสนั่น เรียบร้อย ไม่รู้ไปทางไหนนะครับผม ไปละเอาควันสลุยนะบ้องไปเมืองยองแล้วขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งก็มันม่วนนะผม
ชูได้เนี่ยชูได้
เรียบร้อยอีกหนึ่งลายแล้วผมบั้งไฟไม่ขึ้นนะผม ก็ถือว่าไปอยู่นะผม ไปอยู่ แต่ว่าไปไม่ไกลนะผม ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวหรือเปล่า ก็ เอาเอา
โอ้อันนี้ดอกไฟลาวเฮ้ย
ไปอยู่ครับผมโอเคไปอยู่ ไปอยู่ครับผม แล้วเดี๋ยวรอดู ก็ถือว่าไปอยู่นะผม ไปอยู่ครับผมบ้องนี้ไปอยู่นะถือว่าได้อยู่ อ่า บ้างนะผม ไปอยู่นะอาทิตย์ โอเคนะวันนี้ขึ้นดีนะผม ไปอยู่นะผมไปอยู่ ครับผมมาลุ้นบั้งไฟอีกบ้างนะ ไปอยู่นะผม โอเคอยู่ มืดมันมองไม่เห็นนะไปละไปอยู่ เรียบร้อยไปหนึ่งบ้างไปละ ไปละหนึ่งบ้างเรียบร้อยไปละ เหลืออีกสองบ้างนะลุ้นกันอยู่ เรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งบ้างครับผม เอา อ่าบั้งที่สามได้ไปอยู่นะผมลุ้นลุ้น อ่าบั้งใหญ่นี่โอเคอยู่นะ วันนี้บั้งไฟขึ้นดีอยู่นะ อ่าดูบ้องใหญ่ตรงโน้นนะสนนกำลังเข้าไปอยู่ไกลนะเขาใช้สนเขาใช้สนนยาวนะผม ดูนะบั้งไฟไทยเรื่องเมืองยอง ไหวหรือเปล่า อ่าขึ้นแบบคุกคักคุกคักนะผมก็ถือว่าโอเคนะบั้งไฟไทยเรื่องเมืองยอง ไปอยู่นะผมเร็วนะผม อีกบ้างหนึ่งลุ้นอีกบ้างอ่า ไปอยู่ ไปนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะผม ไปหนึ่งบ้างละ
ต้องรอลุงพี่
ครับผมดูบั้งไฟนะ เอ้า น่าจะไม่ขึ้นนะเสียงโหนะผม ได้สองบั้ง อ่าบั้งใหญ่นี่ปรากฏว่าอ่าน่าจะอ่อนนะ เดี๋ยวดูบั้งนี้ก่อน โอ้ยสนั่น อันนี้แรงรุนแรงรุนแรง ไปแล้วครับโอเคหนึ่งบั้ง ใช้ได้อยู่ อ่าหนึ่งบั้งนี้รอดอยู่นะผม ไปหนึ่งบั้งละรอดอยู่ อ่ารอดอยู่นะชุดนี้นะ ไปอยู่นะผม ใจไป ได้เหลือเหลือสุดท้ายนะเหลือบั้งใหญ่สุดท้ายนะไม่รู้จะลุ้นกันนะตอนนี้ไฟ เรียบร้อย ไปไม่รอดนะผม สนั่นบันไหวนะ ไปสองบั้งพร้อมกันนะผม โอเคนะรวดเดียวทันใจ โอ้ย ปรากฏว่าถ้าบ้องใหญ่นี่มันจะหนักนะผมเอานี่ดิ เรียบร้อยหนึ่งบ้าง อ่า เรียบร้อยแล้วลงใต้ฐานนะผมไม่ไปไม่ไกลนะลงใต้ฐานนะโอเค โอ้ย ปรากฏว่าถ้าบ้องใหญ่นี่มันจะหนักนะผม วันตลบอบอวนนะ